สถาบันการบินพลเรือนขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของบัณฑิตทุกท่านค่ะ การเป็นบัณฑิตในยุคที่โลก เริ่มถูกขับเคลื่อน ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่ดูล้ำสมัยสะดวกรวดเร็ว ส่งผลต่อวิถีการดำรงชีวิต การทำงานและสภาพแวดล้อมรอบตัว การปรับตัวตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ จะกลายเป็นสิ่งที่บัณฑิตในวันนี้ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความยืดหยุ่นในการปรับตัว การเรียนรู้อย่างเหมาะสม ต่อเนื่องตลอดชีวิต เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ท่านเป็นบัณฑิตที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม เพื่อการดำเนินชีวิตที่มั่นคงต่อไป ในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่าน ประสบความสำเร็จ มีอนาคตที่สดใส เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จตลอดไป